พระบัญญัติจะไม่ถูกทำลายไปโดยเด็ดขาดแต่เรา ถูกทำลายแต่เรา ถูกทำลายแต่เรา ถูกทำลาย พระบัญญัตินะครับจะไม่ถูกลบล้างเป็นอันขาด แต่นะฮะ คริสเตียน ไม่ต้องอยู่ใต้พระบัญญัติ คริสเตียนตายแล้วจากพระบัญญัติพระบัญญัติยังอยู่ ไม่ได้ไปไหน ยังไม่ถูกลบล้าง แต่พระคริสต์นะครับสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และพระองค์ให้เราทุกคนมีส่วนในการตายกับพระองค์ด้วย เมื่อเราตายแล้ว เนื้อหนังของเราก็ถูกทำลายไป เราทุกวันนี้เป็นมนุษย์วิญญาณเมื่อพระเยซูฟื้นคืนพระชนม์พระองค์ประทานชีวิตใหม่ให้แก่เรา เราจึงเป็นมนุษย์วิญญาณมีชีวิตใหม่ เราตายแล้ว เราตายจากพระบัญญัติ พระบัญญัติเป็นของเนื้อหนังและมีไว้เพื่อให้เนื้อหนังรักษาปฏิบัติตาม แต่ถ้าหากเราตาย พระบัญญัติยังอยู่ เราก็ไม่ต้องอยู่ใต้พระบัญญัติอีกต่อไปแต่อยู่ใต้พระคุณ ร่างกายนี้นะครับ ชีวิตนี้นะฮะเป็นชีวิตใหม่และชีวิตใหม่นี้ มีพระคริสต์ที่อยู่ในเรา พระองค์นะครับเป็นผู้ที่กระทำความดีผลของพระวิญญาณ ปรากฏในชีวิตของเรา อีกครั้งนะครับพระบัญญัติจะไม่ถูกทำลายไปโดยเด็ดขาดแต่เรา ถูกทำลายแต่เรา ถูกทำลาย และพระเยซูนะครับ ถูกตรึงบนไม้กางเขนพระองค์นับเราทุกคนเข้าไปตายกับพระองค์ด้วยเรามีส่วนตายกับพระองค์นะฮะ ในมัทธิวบทที่5ข้อที่17นะครับกล่าวว่าเราไม่ได้มาเพื่อที่จะลบล้างพระบัญญัติแต่มาเพื่อกระทำให้สำเร็จ พระบัญญัตินะครับแม้แต่ขีดขีดเดียวก็จะไม่ถูกทำลายไม่ถูกลบล้างแต่สิ่งที่ถูกลบล้างสิ่งที่ถูกทำลายก็คือเรา โรมบทที่7ข้อที่4กล่าวว่า เราตายแล้วจากพระบัญญัติหมายความว่ายังไง พระบัญญัติมีไว้ เพื่อให้เนื้อหนังรักษา ฝ่ายเนื้อหนัง เมื่อไหร่ที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังเป็นเนื้อหนังมนุษย์อาดัม ถ้าหากชีวิตของเราไม่สอดคล้องไม่อยู่ใต้พระบัญญัติ เราก็จะถูกลงโทษ ชีวิตของเราไม่มาถึงมาตรฐานของพระบัญญัติที่พระเจ้าตั้งไว้ แต่ว่า ขอบพระคุณพระเจ้า พระเยซูคริสต์เป็นข่าวดี พระองค์ไม่เพียงแต่ตายเพื่อไถ่บาป อยู่ที่กางเขน 2,000 ปีก่อนเท่านั้น แต่ว่าพระองค์นับเราทุกคนเข้าไปมีส่วนในการตายของพระองค์ด้วย เราตายกับพระองค์แล้ว หมายความว่ายังไงเพื่ออะไร การตายร่วมกับพระเยซูนะครับ เราตายจากเนื้อหนัง จากมนุษย์อาดาม เรานะฮะทุกวันนี้เป็นมนุษย์วิญญาณ ยอห์นบทที่3ข้อที่3ถึงข้อที่5กล่าวว่า เราบังเกิดใหม่ ในพระวิญญาณ เมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระวิญญาณเราก็เป็นมนุษย์วิญญาณ เรามีชีวิตของพระวิญญาณของพระคริสต์อยู่ในเรา เพราะฉะนั้นนะครับ ฝ่ายร่างกายฝ่ายเนื้อหนังนะฮะเราตายแล้ว พระเจ้านับว่าเราตายแล้วนะครับ อีกครั้งนะฮะ พระบัญญัติยังอยู่ พระบัญญัติไม่ถูกทำลายไม่ถูกลบล้างไม่ได้ขีดขีดเดียวถูกต้องครับ แต่เราเนี่ย ตายจากพระบัญญัติเราเนี่ยแหละเป็นคนที่ถูกลบล้างเป็นคนที่ถูกทำลายไป ชีวิตอาดามของเราไม่เหลืออะไรอีกแล้วนะฮะ มันหมดแล้ว ทุกวันนี้ผมคือคนใหม่ คุณเป็นคนใหม่ ใหม่ในพระคริสต์ใหม่โดยทางความเชื่อตาเรามองไม่เห็นแต่เราเชื่อเมื่อเราเชื่อมากขึ้นบุคคลผู้ใหม่ที่อยู่ภายในเราที่ซ่อนอยู่นะครับจะออกมาปรากฏ และดำเนินชีวิตในแต่ละวันร่วมกับพระคริสต์ สองคนในร่างเดียว เราไม่ได้อยู่ใต้พระบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณ การอยู่ใต้พระคุณก็คือการที่เราเนี่ยให้พระเยซูคริสต์ใช้ร่างกายนี้ชีวิตนี้จิตใจนี้เพื่อดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามีพี่น้องบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าอัครทูตเปาโลนะครับ ยังไม่มาถึงผู้ชนะเลย แล้วในยุคนี้จะมีผู้ชนะเกิดขึ้นได้เหรอ เนื่องจากพี่น้องไม่เข้าใจพระคัมภีร์ เราเห็นว่าโรมบทที่7อัครทูตเปาโลนะครับ ต่อสู้ดิ้นรนกับตัวบาป และไม่สามารถเอาชนะตัวบาปได้ หลายคนนะครับใช้พระคัมภีร์ข้อนี้ เพื่ออ้างว่า ไม่มีผู้ชนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งในกิจการ ที่อัครทูตเปาโลกล่าวว่า เรากำลังแข่งขันต่อสู้ และอีกที่หนึ่งนะครับ ใน1โครินธ์ เปาโลกล่าวว่า เรากำลังวิ่งแข่งนะฮะ แต่พี่น้องผู้เชื่อส่วนมากนะครับไม่รู้ว่า มีอีกที่หนึ่ง2ทิโมธีบทที่4ข้อที่7ท่านกล่าวว่า เราได้มาถึงแล้ว เราพบแล้วเราชนะแล้ว สำหรับโรมบทที่7นะฮะเป็นการเล่าเรื่อง ของการต่อสู้ชีวิต เอาชนะบาปของเปาโล เราไม่เห็นนะครับว่า โรมบทที่8เป็นคำตอบ นะฮะ ท่านกล่าวถึงโรมบทที่6จากนั้นก็กล่าวถึงโรมบทที่7ที่ท่าน พบปัญหาเรื่องการต่อสู้กับบาปไม่ชนะสักทีและ ในข้อสุดท้ายของโรมบทที่7นะฮะท่านกล่าวว่าโอ้ ใครจะช่วยปลดปล่อยข้าจากร่างกายแห่งความบาปแห่งความตายนี้ได้ และเปาโลก็ร้องขึ้นอีกว่าโอ้ขอบพระคุณพระเยซูขอบพระคุณพระบิดาในพระคริสต์นะครับในพระคริสต์คือ ท่านยอมแพ้ต่อตัวของท่านเองยอมแพ้นะฮะคือไม่มีคือหมดหวังแล้วในชีวิตของท่านในตัวของท่าน และท่านนะครับฝากความหวังไว้ที่พระเยซู นะฮะ และในโรมบทที่8เราอ่านต่อนะครับอ่านต่อเรื่องเล่าของอาจารย์เปาโลนะฮะ เราจะเห็นว่า ในโรมบทที่8ข้อที่1ถึงข้อที่2ท่านบอกว่าเหตุฉะนั้น การลงโทษจึงไม่มีแก่บรรดาผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ผู้ที่ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ดำเนินตามฝ่ายพระวิญญาณ เพราะว่ากฎแห่งพระวิญญาณและกฎแห่งชีวิต ได้ทำให้พวกเราเนี่ยได้หลุดพ้นจากกฎแห่งความบาปและกฎแห่งความตาย เพราะฉะนั้นนะฮะ เปาโลเป็นผู้ชนะผู้หนึ่ง และสาวกอีกมากมายนะครับกลายเป็นผู้ชนะเนื่องจากว่าเขาได้พบเคล็ดลับคือการดำเนินชีวิตที่ พระบัญญัติยังอยู่ แต่ว่าเราเนี่ย ถูกย้ายออกมาจากพระบัญญัตินะครับ เราตายจากพระบัญญัติพระบัญญัติไม่ตายพระบัญญัติไม่ถูกลบล้างแต่เรานี่แหละถูกลบล้างเรานี่แหละตายไปโรมบทที่7ข้อที่4นะครับ เพราะเหตุนี้ ท่านทั้งหลายจึงตายแล้วจากพระบัญญัตินะครับ และโรม บทที่6ข้อที่14เราจึงไม่ได้อยู่ใต้พระบัญญัติอีกต่อไปแต่อยู่ใต้พระคุณ การอยู่ใต้พระคุณก็คือการทำแทนของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเราใช้ร่างกายใช้ชีวิตของเราเพื่อรักษาพระบัญญัติครับผม การที่จะมีชีวิตที่เป็นผู้ชนะได้ในแต่ละวันนะฮะ เราไม่ต้องพึ่งพาฤทธิ์อำนาจ การเสริมกำลังจากพระเจ้า เราไม่ต้องขอ กำลังฤทธิ์เดชจากพระเจ้าเพื่อให้มาช่วยเราให้เราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมีพลัง มหาศาลที่จะทำดีเชื่อฟังพระเจ้าได้เอาชนะบาปได้ไม่ครับผม การที่จะเป็นผู้ชนะการที่จะเอาชนะบาปได้ ก็คือการเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด เราไม่ต้องการความเข้มแข็ง เราไม่ต้องการพลังที่พระเจ้าจะให้เราไม่ครับผม แต่เรานะฮะยอมเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดยอมจำนนต่อพระเจ้ายอมแพ้แล้วไม่สู้แล้วนะฮะ เราหมดหวังในชีวิตของเราแล้ว เมื่อเราหมดหวังในตัวนี้บุคคลผู้นี้มนุษย์คนเก่าผู้นี้นะฮะเป็นเสื้อที่ขาดแล้วทำดีเชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้นะครับทำได้แต่ก็เล็กน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นความอ่อนแออยู่ที่ไหนพลังยิ่งใหญ่กฎแห่งพระวิญญาณและกฎแห่งชีวิตเนี่ยก็จะเข้ามา ช่วยเรานะครับอยู่ในพระคริสต์ได้ก็คือพระคริสต์เป็นผู้ดำเนินชีวิตแทนเรา เมื่อเรายอมนะฮะพระองค์ก็จะทำ เมื่อเราจบนะครับพระองค์ก็จะเริ่มต้นเมื่อเราตายพระองค์ก็จะมีชีวิตอยู่เมื่อเราอ่อนแอยอมรับว่าเราเป็นคนอ่อนแอไม่สู้แล้ว ความเข้มแข็งของพระคริสต์นะครับก็จะมาชีวิตผู้ชนะนะฮะไม่ใช่ชีวิตของเราเอง ชีวิตผู้ชนะนะครับเป็นชีวิตของพระเจ้าที่อยู่ในเราที่นำชัยชนะให้เรา ในแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเราไม่ใช่คนที่จะ ต่อสู้กับความบาปนะฮะไม่ต้องดิ้นรนต่อไปครับผมแต่พระคริสต์ที่อยู่ในเราเป็นผู้กระทำดีเป็นผู้ดำเนินชีวิตแทนเรา การเปลี่ยนแปลงนะฮะได้มาจากการที่เรายอมตายต่อตัวเก่า และดำเนินชีวิตในตัวใหม่ และตัวใหม่นี้เราจะต้องพึ่งพระคริสต์ที่อยู่ในเรา และตัวใหม่นี้นะครับยอมรับว่าเป็นคนที่อ่อนแอ ไร้สมรรถภาพ ไร้กำลัง อ่อนแอสุดๆนะฮะ เมื่อเรายอมรับว่าเราเป็นคนอ่อนแอสุดๆแล้วเนี่ยชีวิตผู้ชนะ คือชีวิตพระคริสต์นะครับที่อยู่ในเราเนี่ยก็จะปรากฏ และช่วยเรา ให้สามารถ มีชัยชนะต่อความบาปในแต่ละวันแต่ละเวลาได้ ง่ายมากครับผม ขอเพียงแต่รู้เคล็ดลับนะฮะถ้าเราจะรับไฟ เราจะรับการ ขอฤทธิ์เดชขออำนาจจากพระเจ้า ให้มาเสริมกำลังเรา อันนั้นไม่ได้ครับ พระเจ้าไม่สนับสนุนให้ใช้ตัวเก่า มนุษย์คนเก่าแต่พระเจ้าให้เราใช้ตัวใหม่มนุษย์คนใหม่และมีพระคริสต์เป็นผู้ทำแทน ในแต่ละวันคาลาเทียบทที่2ข้อที่20ข้าพเจ้าถูกตรึงแล้วกับพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหาก ที่มีชีวิตอยู่ใน ข้าพเจ้า